ท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาเล่นเกมกระโดดปากัวแบบโคตรจะง่าย ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าแถวบ้านผมฝนตก และมันมันไม่ลื่นไหลให้ผมอะเนี่ย เออเออ เจ้าหนูน้อยก็ได้เดินทางต่อไป เจ้าหนูน้อยก็ได้ไปตรงนั้น และในที่สุดเขาก็จะมาถึงตรงนี้ แล้วเขาก็จะเลือกไอ้รูปพิซซ่าก็แล้วกันเพราะว่าเขาไม่รู้ แล้วเขาก็ได้กระโดดไปกระโดดไปจนได้มาผ่านด่านนี้ แล้วพอผ่านด่านไป เขาก็กระโดดไปเรื่อยๆ แล้วและแล้วพอมองไปข้างบน โอ้พระเจ้ามันยาวมากเลย เอ้า แล้วผมไม่ได้มองข้างล่าง ผมก็เลยตกลง ไปกันเลย แล้วผมก็ได้ถึงจุด save spawn แล้วผมก็ได้กระโดด ผมเห็นว่ามันเป็นรูป E I O U มันง่ายมากเลยทีเดียว ผมน่าจะเดาอยู่ว่า นี่ง่ายครับท่านผู้ชม ไป นี่ใช้วิธีการโกง เราก็ถึงจุด save ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปอย่างง่ายๆเลยนะครับ ไป เร็ว และเราก็กระโดดอย่างง่ายได้ และเราก็ใกล้จะไปถึงจุด save แล้ว อันนี้กระจกอันนี้โอ้ไม่พลาด ข้ามองเห็นอยู่แล้ว แล้วเราก็เลยกระโดดลงไปตรงนี้ นี่นะคะท่านผู้ชม มันมีผมเพิ่งสังเกตมันมีดาบให้ฆ่ากันด้วยครับท่านผู้ชม โอ้เวลาฟันมันเหมือนเสียงเป็ดร้องเลยนะครับท่านผู้ชม เราก็เลยมุ่งหน้าต่อไป ทางข้างบนนะ เอ้า แต่มันยังมีประตูอยู่ผมเชื่อว่า มันยาวเหลือเกิน อันนี้ มันง่ายจริงนะครับท่านผู้ชมแบบปากัวแบบโคตรง่าย นี่ย่าเป็นไงล่ะค่ะชี ผมตาทิพย์ครับท่านผู้ชม และและหนูนี่เราก็มุ่งหน้าสู่ต่อไป อันนี้เราก็สบายมากเราเราก็ไปเรื่อยๆไปเลยนะครับ มาแล้วก็กระโดดไป เอื้อไอ้หนูนี่ก็ได้ตายลง ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุด save ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้หนูนี่ก็ได้ตายลง โอ้ตกไปเป็นเขาวงกตแล้วเนี่ย นี่ถ้าเกิดกระโดดแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่อยากกระโดด มาจะเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วกัน โอ้ อย่าไปทางไหนนี่อุ้ยผิดครับท่านผู้ชม นี่ครับ ในที่สุดแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วก็จุด save spawn ตรงนี้มันก็วิ่งเร็ว เกือบผมตกตรงนี้เลยนะครับ มันง่ายได้ซะเหลือเกินเกมนี้ และให้เราวิ่งไปตรงนู้น และเราจะชัยชนะเมื่อไหร่นี้ และไอ้หนูนี่ก็ตกลงไป เมื่อกี้ไอ้หนูนี่มันตกลงไปนะครับ เราก็เลยต้องกระโดดไหม มา นี่เราก็ถึงจุด save เฮ้ย เพิ่งเห็นนี่นะ ไอ้นี่มันเป็น iPhone ไม่ใช่เหรอครับ ไอ้นี่มันเป็น iPhone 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 อะไร iPhone เก่ามากเลยนะครับ และหนูนี่ก็ถึงจุด save ตรงนี้ แล้วก็กระโดด กระโดด เป็นไง โคตรง่ายเลย เกมนี้ง่ายมากเลย ไอ้หนูนี่ก็กระโดดต่อไปพยายาม ไอ้ตรงนี้งั้นหรือ เอื้อ ไอ้หนูนี่ก็ตายลง ไม่เป็นไร ไอ้หนูนี่ยังมีโอกาสเอาใหม่ได้ นี่ ไอ้หนูนี่ก็ได้ชนะ เราอย่าให้โดนเส้นสีแดง ลื่นไหล ไอ้หนูนี่ก็ได้ตกลงไปตาย อืม ไปไป แล้วมันให้เดินทางเส้นตรงนี้ เราจะไปอ้อมทำไม ใช่ครับ ผมอยากอ้อม จริงๆท่านผู้ชมควรจะไปตรงเส้นนั้นก็ได้ เอ อ่ะผมอยากอ้อม เย่ ผมไม่ดึงงุน ไป อันนี้สามารถ เหยียบได้เลยครับท่านผู้ชม ผมว่า ใช่ อืม เราก็เดิน ผมก็คิดว่ามันจะลื่นไหล คือว่าเราต้องวิ่งนะครับท่านผู้ชม เราก็มาถึงจุด save อันนี้อย่างง่ายมาก แค่เดินตรงไปไม่ต้องทำอะไร แล้วก็กระโดด ชึดชึด ไอ้นูนี่มันง่ายมากเลย ผมว่า ผมว่านี่มันง่ายมาก รู้สึกว่าต้องไปเล่นแบบกระโดดปากัวแบบนั้นแล้วสุดหัวร้อน ขนาดผมยังกระโดดไม่ได้เลย นี่ไงครับผมตายแล้ว เอาเชื่อ มาแล้วผมก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วผมก็กระโดดเดินทางไปต่อ มุ่งหน้าสู่ยาวไกลนะครับท่านผู้ชม เราก็เลยกระโดด กระโดดไป กระโดดไปนะ เราต้องกระ สำหรับผมรู้สึกว่ามันโคตรง่ายเลยครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ โคตรง่ายมากเลยครับ แต่ผมก็ยังไม่อะไรครับ ผมก็ได้กระโดดต่อไป ไอ้หนูนี่ก็ต้องพยายาม เมื่อมันจะตายกี่ครั้งก็ต้องพยายาม เชื่อ ในที่สุดเราก็เกือบ ในที่สุดเราก็เกือบถึงแล้ว ไปมุ่งหน้าเชื่อ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า มาและตอนนี้เราก็มาถึงจุดนี้เหมือนเดิม ต่อไปเป็นอะไรครับท่านผู้ชม เป็นพิซซ่าเหรอเนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะกระโดดง่ายๆผมก็เลยเดินไป แล้วผมก็ตาย เพราะว่าผมไม่รู้หาอะไรเลย เพราะว่าไอ้ตรงมิดนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นมิด และมันคือเลเซอร์ครับจริงๆ มันล่อตาผม โห ตอนแล้วผมก็เลยกระโดดชนะมาได้ ผมก็เลยไปไป ไปก็เจอไอ้ newbie นี่ก็เจอไอ้หนุ่มทำไมมันไม่ไป ไม่เป็นไรฉันจะช่วยนาย ช่วยดูการฆ่านะครับ ไปทางไหนให้เราสิ เราต้องใช้สูตรแบบนี้ โอ้จะไปได้ไปได้ไหม สวยเราใช้สูตรแบบนี้นะคะ อุ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลางเลยโอ้โห โอ้โหนี่ผมได้จริงๆดาวเดียว เอ้านายนายจะแข่งกับเราไหม เอ้าไม่ใช่ดีกว่าไปน่าสงสารเพื่อนเขา อืมนะครับ แล้วเราก็จะกระโดดตรงนี้ เอ้าเพื่อนตายเดี๋ยวฉันก็ตายเชื่อไหมเลย โอ้ อย่าอย่า อย่า วิ่งโคตรไวเลย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ไม่งั้นเราจะตกได้นะ ไอ้หนูนี่ก็เลยเดินทางต่อไป จนมาถึงตรงนี้ไอ้หนูนี่ได้เดินทางต่อไปแล้วก็จนมาถึงตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้ไอ้หนูนี่ก็เดินไอ้หนูนี่คิดว่าใกล้จะชนะแล้ว แต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่างที่คิด มันไกลมาก โคตรไกลเลย และหนูนี่ก็ได้กระโดดไปเรื่อยๆ อันนี้เรามาติดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับอ๋อเราเราต้องกระโดดแบบนี้ <laughs> และตรงนั้นผมคิดว่ามันจะช้าลงแต่ที่ไหนได้มันกลับโคตรจะเร็ว แล้วผมก็กระโดดไปมาแล้วผมไม่ทันระวังตัว นี่ และตรงนี้มันเส้นเล็กมาก ดูนะครับผมจะใช้วิชา นารูโตะเซียนรูดีไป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 วิ่ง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  นี่ในสุดก็ผ่านมาได้ แล้วผมก็ได้มาถึงตรงนี้แล้ว เอ้ามันเหยียบได้ทุกคน ผมก็กระโดดตรงนั้นอันนี้น่าจะเหยียบไม่ได้ผมว่าแล้วผมก็ได้ตกลงและตอนนี้ผมก็ได้เกิดใหม่นะครับท่านผู้ชมพอผมได้เกิดใหม่ผมก็ระวังไอ้ลูกตุ้มอันนี้แล้วผมก็ตายซ้ำๆและและและผมต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้ นะครับท่านผู้ชมไอ้หนูไอ้หนูนี่ก็ได้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็เลยผ่านด่านนั้นมาแล้วเราก็เลยกระโดด เออไอ้หนูนี่ก็ไม่ทันระวังตัวไอ้หนูนี่ก็ตาย และและและเราก็ได้กระโดดไปตรงนี้ นี่นะครับ และไอ้หนูนี่คิดว่ามันคืออะไรแปลกๆไอ้หนูนี่อ๋อต้องกระโดดตามนี้นี่เอง ดูดีๆก็เหมือนแซนด์วิชเลยนะ ดูสิครับท่านผู้ชมถ้ามาประกบกัน ผมจะตายไปครับ เชื่อ นี่ครับใกล้จะถึงแล้วดูหลอดสีฟ้าๆที่มันขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิครับ ไป ชา แล้วผมจะชนะแล้วนะครับ หนูนี่ก็พยายามไปเรื่อยๆเขาคิดว่าเขาใกล้ชนะแล้วใช่เป็นไปตามที่คิดเขาก็ใกล้ชนะแล้วเขาก็เลยกระโดดข้ามตรงนี้ และเขาก็ลื่นแล้วก็ตกครับแล้วก็ตาย และและเขาอยากไปไวๆเขาก็เลยคามุยครับ และในที่สุดเขาก็คามุยจนมาถึงตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชม มาแล้วเราก็กระโดดลง และเราก็เห็นเส้นชัยแล้วมันน่าจะเป็นอุโมงค์นั่นแน่เลยผมว่า ไปไป อันนี้ง่ายๆนิดเดียวแค่เดินไปเฉยๆแล้วก็แค่กระโดดนิดเดียว เยอะเยอะเยอะ ผมก็เดินมาถึงอุโมงค์ผมก็เลยจะไป สู่อันแสนยาวไกล แต่ผมไม่เชื่อแต่ผมไม่คิดว่ามันยังมีอีก ผมก็เลยตายอย่างอนาถใจ ผมก็เลยกระโดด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 นี่ครับ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเดินไปได้สบายแต่ไม่คิดครับเพราะว่าผมเกือบจะตกลง ไอ้นี้ตอนแรกผมคิดว่าถ้าใช้กระโดดสูงมันน่าจะกระโดดข้ามได้แน่เลย ฮึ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 กระโดด สุดท้ายตายครับ อือหือ ผมตายครับท่านผู้ชม แล้วเราก็เลยท้อใจ ไอ้หนูนี่ก็เลยท้อใจก็เลยกระโดด แล้วก็เลยตาย ไอ้หนูนี่ไม่เคยมีกำลังใจมาอีกแล้วสิ ต้องทำให้ไอ้หนูนี่มีกำลังใจถึงจะโหดขึ้น ไอ้หนูบอก หนูนี่บอกว่ากำลังใจเขาเริ่มกลับมาแล้ว เขาท้อเรื่อง แล้วผมก็ถึงเส้นชัยนะครับสำหรับคลิปนี้ไอ้หนูก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วไอ้หนูไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ